สำหรับข้อที่ 2 นะครับจะหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ x ln cosec กำลัง 2x นะครับ ข้อนี้นะครับเราจะใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับก็จะได้เป็น x diff ln cosec นะครับ cosec x กำลัง 2x บวกหลัง diff หน้า ln cosec กำลัง 2x บวก diff หลัง diff หน้านะครับ diff หน้า x เมื่อได้นี้แล้วนะครับ เราต้องการแทนค่าไปก่อน ไม่ได้เป็น x ln ก็คือค่านี้นะครับ1ส่วน cosec กำลัง 2x ครับวงเล็บปิด หลังจากนั้นเราทำการ diff เลยนะครับ diff นอกก่อน diff กำลังสองนะครับจะเป็น2 cosec วงเล็บแล้วก็ถึงมา diff ในนะครับจะเป็น diff cosec จะได้เป็นติดลบ cosec บวกกำลังสองก็ติดลบ cosec x คูณด้วย cot นะครับ cot x บวก ln cosec กำลังสอง x เหมือนกันนะครับ diff x เท่ากับ1เมื่อหลังจากนั้นนะครับเราต้องการเอา x เข้าไปคูณในวงเล็บจะได้เป็น x cosec กำลังสอง x บวก2 cosec x นะครับ x ลบ cosec x ตัด cot x บวก ln cosec กำลังสอง x นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการเอา2 cosec เนี่ยเข้ามาเป็นวงเล็บเหมือนกันนะครับจะได้เป็น2 2x ส่วน cosec กำลัง 2x นะครับ ย้าย cosec เข้าเอา cosec สองตัวนี้คูณกันและย้ายมาเข้าคูณในวงเล็บอีกเหมือนเคยนะครับจะได้เป็น 2x เป็นติดลบคูณด้วย cosec x กำลังสองนะครับ บวกด้วย คูณด้วย cot x นะครับ วงเล็บปิดบวกด้วย
อ๋อมันก็สวย
ln cosec กำลังสอง x เมื่อได้นี้แล้วนะครับ เราต้องทำการตัดตัวที่เหมือนกันจะได้เป็น cosec ตัด cosec นะครับข้อนี้คำตอบก็คือลบ 2x คูณ cot x บวก ln cosec กำลังสอง x นี่คือคำตอบครับ